สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมาคุยกันถึงเรื่องงานประกวดบอนสีที่สิงห์บุรีนะจ๊ะนะจ๊ะ ใครอยากเจอยายพินตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆไปเจอกันได้เลยนะจ๊ะวันที่2 ตุลาจ้ะที่สิงห์บุรีจ้า วันที่1งานเขามี2 วันนะวันที่1ที่2ค่ายบางระจันสิงห์บุรียายพินจะบอกว่าเขามีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งเขามีหมูไอ้กุ้งห่มสบาย มีกุ้งห่มสบายแล้วก็มีอะไรนะ หมูห่มสโลงเหรอหรือหมูนุ่งสโลงอะไรจำไม่ได้หรอก อร่อยมากตอนนั้นที่ยายพินไปมันกล่องละ30 บาทอร่อยจริงยายพินไปมาได้ปี2 ปีแล้ว ร้านนี้อร่อยมากมีแต่ของกินอร่อยอร่อยและยิ่งทางเข้านะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ร้านหนึ่งนะ โคตรอร่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้องัวตอนนั้นชามละ40 บาท อร่อยจริงหอมหอม บอกให้ฟังก่อนเผื่อเพื่อนๆไปจะได้ไปกินกันนะจ๊ะ เขามีเงอะแกนอกเรื่อง อันนี้ยายพินจะพาไปประกวดบอนงานเขามีประกวดบอนอะไรมั่งงานวันแรกวันที่1มีงานจำหน่ายบอนสีวันที่2รับสมัคร รับบอนน่ะรับบอนที่จะประกวดน่ะ เอ๊ะถึงเวลา 12 นาฬิกาหรือเปล่ายายพินไม่แน่ใจนะแต่ตัดสินเวลา 15 นาฬิกาจ้ะ ปีนี้น้องไอ้รอบนี้น้องน้อยได้ไปไหมสาวน้อยบ้านยายพินนี่แววมายุราได้ไปไหมวันนั้นไปเที่ยวอยุธยามาไม่ผ่านจ้ะ ความสวยไม่ผ่านนะเพราะน้องไม่สมบูรณ์ใบขาดนะ ใบน้องขาดเพราะว่ายายพินเลี้ยงนอกตู้เนาะน้องไม่มีความสมบูรณ์พอสวยขนาดนี้เข้ารอบไหมไม่เข้าจ้ะ เพราะว่าความสวยของน้องได้จริงอยู่น้องแต่ความสมบูรณ์ของใบไม่ได้เห็นไหมเนี่ย ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆทำไมไม่ผ่านนี่จ้ะ เห็นไหม ใบขาดใบผุอย่างเงี้ยถ้าเข้าประกวดถือไม่ได้นะใบชำรุดนี่เขาไม่นับนะโดนตัดคะแนนยับเยินเลยนะ เนี่ยถ้าได้ใบคือใบสมบูรณ์ใบต้องสมบูรณ์ใบต้องกัดสีสมบูรณ์ใบต้องตรงใบงออย่างนี้ก็ก้านงอได้ไหมก้านงอก็ไม่ได้จ้ะ ก้านคดก้านงอไม่ได้ใบขาดใบฉีกไม่ได้ใบเป็นรูไม่ได้ต้องใบตรงสมบูรณ์แผ่สมบูรณ์สีสันสดใสสวยงามจ้ะ แล้วถามว่าบอนโทราคาถูกๆจะประกวดชนะไหม ชนะฮกหลงยังชนะเลยจ้ะ บอนที่เข้าประกวดไม่จำเป็นต้องบอนแพงหรือบอน เป็นบอนป้ายเป็นนั้นนั้นอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่จ้ะเขาดูความสมบูรณ์ของบอนจ้ะ แล้วก็มีบอนอะไรมั่งที่ประกวดมีใบไทยใบไทยใบยาว แล้วก็บอนกาบ แล้วก็ลูกไม้ใหม่หรือไงเนี่ยยายพินจำไม่ได้นะแล้วก็ตับวีรชน ตับวีรชนแล้วก็ตับขุนแผน ถ้าถามว่ายายพินน่ะจะเอาอะไรไปประกวดปีนี้โอ้โหคง สงสัยจะต้องได้ไปกับไอ้นี่จ้ะสาวน้อยบ้านนาของยายพินต้นนี้จ้ะ เพราะอันนี้คือจะได้ไปในนามลูกไม้ใหม่จ้ะเพราะบอนต้นอื่นยายพินไม่มีเลยจริงๆจ้ะช่วงนี้อากาศมันนั่นเนาะ บอนบ้านยายพินมันอยู่ในที่โล่งอ่ะนี่ใบฝนมันโดนตกฝนมันโดนตก ต้องพูดว่าโดนฝนตกใส่ใบก็เลยเป็นรูเป็นพุนหมดจ้ะ จะเอาบอนตับวีรชนหรือกะเนี่ยมาตับวีรชนมีอะไรมา พามาดูกัน เอ๊ะเรียบอกได้บอกเพื่อนๆยังว่าปักหมุด ค่ายบางระจัน ตำบลค่ายบางระจันอำเภออะไรจำไม่ได้อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีหรือไงจำไม่ได้ แต่ปักหมุดว่าค่ายบางระจันเลยจ้ะ อยู่ติดถนนเลยถนนเส้นอะไรก็ไม่รู้ยายพินเคยไปก็จำไม่ได้ไปมา2 ปีแล้ว เนี่ย ถามว่า ถ้ายายพินเอาบอนต้นนี้ไปประกวดเพื่อนๆว่าแบบนี้เขาเรียกใบอะไรเนี่ย ถามเพื่อนๆมาคุยกันอย่างเงี้ยเขาเรียกใบยาวนะยายพินเข้าใจว่า อย่างเงี้ยเรียกใบไทยเนาะถ้าหูฉีกอย่างเงี้ย เรียกใบยาว โอ้ยยายพินก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าหูชิดแบบนี้เรียกใบไทย ยายพินคิดว่าใบยาวมันจะต้องเป็นใบแบบนี้เนาะแบบ ไหนล่ะ แล้วอย่างนี้ยายพินก็คิดว่าแบบนี้ก็คือใบไทยไม่ใช่นะอย่างนี้คือใบยาวอันนี้คือปลาวุ้นจิ้นนะเนี่ย ปลาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าชวนจันเจ้าชอบกินโอเล่นี่ปลาวุ้นจิ้นเก็บก่อน หวง เมื่อหวงทำไมไม่ดูแลให้ดีว่าโอ้โหใบเน่าเลยว่าจะเอาไม้มาค้ำยังไม่ได้ค้ำเลย ล้มสเปะสปะหมดเลยโดนฝน อันนี้คือปลาวุ้นจิ้นนะ สวยงามไหม อ๋อแต่นี้มีบอนค่ายบอกบอนค่ายบอนตับบางระจันน่ะตับวีรชนน่ะ มีอะไรมั่ง อีกจ้ะ ในทองแสงใหญ่มีหลายต้นมีในทองแสงใหญ่ในโชติในแท่นในอินในอะไรก็ไม่รู้ยายพินไม่มีหรอก บอนตับวีรชนน่ะยายพินว่าเป็นบอนที่ราคาแพงแล้วก็หาซื้อยากมาก ไม่ค่อยมีคนนำออกมาขายจะตับวีรชนน่ะ อ๋อยายพินมีพันเลืองอีกต้นหนึ่ง <laughs> นี่ เห็นนะ นี่ <laughs> พันเลือง <laughs> ลืมบอกไปแล้วพันเลืองอยู่นี่ พันเลืองถามว่าพันเลืองเอาไปประกวดได้ไหมไม่ได้ละก้านมันคดตอนแรกก้านมันก็ตรงแหละแต่ว่ายายพิน เอามาวางข้างนอกสักก้านคดหมดเลย ประกวดได้ไหมได้จ้าแต่ว่ามันไม่ชนะหรอกเพราะว่ามันไม่ได้พุ่มได้ทรงเห็นไหม ก้านมันคดมันงอ ไม่แน่นะเธออาจจะได้ไปก็ได้พันเลืองอาจจะได้ไปประกวดนะ ระหว่างการตัดสินใจระหว่างพันเลืองกับ พันเลืองกับลูกไม้ใหม่อันไหนจะได้ไปแต่พันเลืองก้านมันคดจังเลยเนี่ย ไปก็ไม่ชนะนะแต่ถ้าเกิดเราทำใจยอมรับได้นะไปได้เลยได้ทุกคนเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า การประกวดบอนสีอ่ะ ถามยายพินว่าน่าไปไหมน่าไป อย่างน้อยๆเราก็มีไม้ไปอวดเขาแหละ ว่าเรามีไม้ต้นนี้เรามีแบบนี้ให้เพื่อนๆเห็น นั่นแหละ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าไม้เรามีนะสวยๆนะแล้วอีนี้มีอีก และอันนี้อะไรนะอันนี้นายท้องเหม็น อันนี้นายท้องเหม็นแดงนะแต่ยายพินไม่รู้จักนายท้องเหม็นเขียวนะ ต้องขอบอกก่อนยุงมันกัดหูเวลาทำงานทีละยุงมันชอบกัดหูทุกทีเลยอันนี้นายทองเหม็นแดงนะจ๊ะมีหลายคนบอกว่านายทองเหม็นกับกิรินีเหมือนกันแต่ว่ายายพินว่าไม่เหมือนนะ อันนี้คือกิรินีนะ อันนี้คือนางกิรินีมาเดี๋ยว กดหน้าปก